มาเป็นแถวเลยเหรอครับ ลำนี้กำลังจะขึ้นเหมือนกันครับ วิธีการขึ้นนะครับอย่างที่เคยอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับก็คืออ่าเวลาเครื่องเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นทวนลมนะครับ วันนี้เรามาชมขบวนรถสิบล้อนะครับ พร้อมๆกับ การขึ้นของเครื่องบินนะครับ เปิดกระจกหน่อย สุดรอสุดรอเปิดกระจกหน่อย ไม่ยอมเปิดครับ สวัสดีครับท่านที่ติดตามเพจของหจก.TIANCHAI สองห้าสองหก นะครับ แล้วก็ท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ของ TIANCHAI สองห้าสองหก นะครับคลิปนี้นะครับจะนำท่านผู้ชมเข้ามาชม การ เทดินนะครับนำดิน มาทิ้งตามที่ ที่ไม่ต้องการนะครับ เป็นดินที่สูงเกินกว่าระดับนะครับมาชม ชมขบวนรถ สิบล้อนะครับ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เทดินนะครับจะมีรถ แมคโครอยู่สี่ตัวคอยอำนวยความสะดวกแล้วก็เสียแหลมเสียช่วยอยู่ครบกันหมดแหละครับ อันนี้มาเป็นขบวนรถ ตามกันมาเทดินนะครับ ขบวนสิบล้อนะครับ มาเป็นแถวเลยเหรอครับ อาณาจุดนี้นะครับเป็นจุดบริเวณศูนย์กลางการก่อสร้างสนามบินนานาชาติอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเรามาชมสิบล้อนะครับนำดิน ขึ้นมาเทนะครับเพื่อปรับพื้นที่ ให้มันดูสวยงามนะครับ ตรงนี้นะครับเป็น พื้นที่ที่ต้องปรับให้มันลงต่ำอีกหน่อย นะครับ จะมีรถแมคโครรถขุด รออำนวยความสะดวกอยู่สี่ตัวนะครับ วันนี้สิบล้อเกือบร้อยคันนะครับ ในเจ้าฮีโน่สามสี่สี่ของเสน่ห์ฟาร์มจากห้วยแถลงครับคันนี้ นะครับ คนขับคนเดิมครับตาเชิด นะครับ ข้างหน้านู้นเครื่องบินกำลังจะขึ้นครับ หนึ่งลำ นะครับ เครื่องบิน ลำนี้กำลังจะขึ้นเหมือนกันครับ วิธีการขึ้นนะครับอย่างที่เคยอธิบายในคลิปที่แล้วนะครับก็คืออ่าเวลาเครื่องเขาจะขึ้นเขาจะขึ้นทวนลมนะครับ วันนี้เรามาชมขบวนรถสิบล้อนะครับ พร้อมๆกับ การขึ้นของเครื่องบินนะครับ นะครับ นะครับ ผมจะยืนอยู่ห่างจากตัวเครื่องบินประมาณ สองร้อยเมตรนะครับตอนนี้นะครับไปแล้วครับ เร็วมากครับกำลังขึ้นอย่างเร็ว มิดกองดินไปแล้วครับหนุ่มครับเริ่มขึ้นแล้วครับ มาชมรถสิบล้อต่อครับ ต่อแถวเป็นขบวนเลยครับเป็นร้อยคันแหละครับวันนี้ นะครับก่อนสงกรานต์ทำเงิน เพื่อเที่ยวสงกรานต์กันนะครับ เปิดกระจกหน่อย สุดรอสุดรอเปิดกระจกหน่อย <laughs> ไม่ยอมเปิดครับ นะครับ หลังจากเจ้าสองสี่ศูนย์นี่แล้วนะครับก็จะเป็นเจ้าเกเตอร์ จี ดี หกห้า ปรับ ปรับทางให้นะครับ เนี่ยครับจะปรับทางให้ตลอดนะครับ เนื่องจากว่าวันนี้นะครับเป็นวันที่หลังจากฝนตกเพียงวันเดียวนะครับเมื่อวานก็ทำงานได้ขลุกขลักนะครับ วันนี้ก็เริ่มทำได้เริ่มสะดวกแล้วครับ สิบล้อจะต่อคิวกันแบบไม่ขาดระยะนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับคิวรถไปเรื่อยๆนะครับจนถึงที่บริเวณขุดนะครับผมจะซูมให้ดูนะครับ ขุดอยู่ตรงนี้นะครับ ขุดอยู่ตรงนี้แล้วก็ตามมาทางนี้มาเรื่อยๆนะครับ นะครับ รถเยอะครับวันนี้นะครับขบวนรถสิบล้อเป็นร้อยคันครับ เพราะช่วงนี้ การ ขนบรรทุกอ้อยเข้าโรงงานก็น่าจะ หมดแล้วล่ะครับโรงงานจะปิดวันที่สิบก่อนสงกรานต์นี้ครับรถสิบ ล้อก็ไม่มีอะไรจะทำก็ถอดกล่องแล้วก็ ทะลักเข้ามาทำเงิน ไว้เที่ยวสงกรานต์กันนะครับ เงินไว้เที่ยวสงกรานต์เงินเก็บไว้ส่งงวด นะครับจุนเจือครอบครัวทุกอย่างเงินใช้ได้หมดนะครับ ให้ได้เป็นเงินนะครับ ครับบริเวณที่เทจะอยู่ตรงนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับลาท่านผู้ชมไปก่อนขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านจงโชคดีสวัสดีครับ